สวัสดีครับพบกับผมหมานผินและ Channel feelthai ใน YouTube นะครับเห็น ที่เขากำลังหั่นซี่โครงนะครับ เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว นะครับ อันนี้เป็นร้านโปรดของผมเลยที่ถนนคนเดินปายนะครับ ไปทีไรที่เที่ยวเมืองปายนะครับ แล้วก็มีโอกาสเดินเวลากลางคืนที่ถนนคนเดินนะครับ ตรงนี้เป็นร้านโปรดนะครับ นี่ก็เขียนว่า Grill Spare Ribs นะครับ ก็แปลว่า ซี่โครงหมูนะครับ อันนี้ 40 บาท แต่ราคาก็จะมีอัพขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ หมายถึงว่าคลิปนี้ผมถ่ายไว้สักประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ร้านนี้นี่บางทีคนไทยที่ไปเที่ยวจะเดินไม่ถึงนะครับ ต้องเดินไปสุดถนนคนเดินเลยตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตรงใกล้ๆหัวโค้งที่จะลงน้ำปายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเจ้าของนะครับ คนผู้ชายที่เขาย่างนี่เขาอัธยาศัยดีมาก แต่ว่า เขาเป็นคนพิการทางเรื่องการพูดนะครับ คือเขาพูดไม่ได้เขาจะส่งเสียงนะครับ ก็ ลองสังเกตดูแล้วก็สั่งซื้ออาจจะต้องใช้ภาษามือนะครับ จิ้ม กันนะครับ เขาจะเอาซี่โครงมานะครับ แล้วก็มาหั่นนะครับ เสร็จแล้วก็มาปิ้งอีกนะครับ ไม่ได้เป็นมาเป็นแผ่นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ ใครจะเอาซอสไม่เอาซอสเนี่ยก็สั่งก็ได้นะครับแล้วทานร้อนๆในอากาศหนาวนี่ ถือว่าระดับสุดยอดนะครับ จริงๆ อยากจะอัดเสียงในบรรยากาศจริงนะครับ แต่ว่า เนื่องจากมันมีเพลงเปิดค่อนข้างจะดังพอสมควรจากร้านใกล้ๆ แล้วก็เป็น เพลงที่ผมไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะก็ อันนี้ก็ต้องขออภัยครับ แต่ดูภาพดู อะไรนี่คงเก็ตนะครับ โอ้โหอร่อยมากๆครับ แล้วก็ ควันนี่หอมเลยนะครับ พี่เขาจะเอา ซอสบาร์บีคิวนะครับมา ทาเสร็จแล้วก็ค่อยย่างนะแล้วก็ที่สำคัญเวลาเสิร์ฟเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เสิร์ฟแบบ ร้อนๆ แล้วก็ใส่จานโฟม อย่างหลายร้านที่เราเห็นนะครับ คือพี่เขาเนี่ยเขาจะเอาใบตองมาลอง ถาดโฟมก่อน พอเอาใบตองมาลองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ ค่อยจะเอาหมูปิ้งเอาลงนะครับทานได้สบายใจครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีจานโฟมหรือมีอะไรละลายนะครับ แถวนี้ก็มีของกินหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวปายนะครับ แล้วก็บางอย่างนี้เขาขาย เน้นเจาะตลาดฝรั่งอย่างเช่น มันบดนะ จะมีทำมันบดไซส์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ใส่แบบข้างหน้ามีพวก olive ดองก็คือมะกอกดองนะครับ แล้วก็มี อะไรหลายอย่างที่เป็นสไตล์แบบฝรั่งทาน เช่นจะมีร้านมีรวมผักผักปิ้งย่าง มีเห็ดปิ้งหลายคนก็จะเป็น vegetarian หรือว่าเป็น คนที่เขาทานอาหารมังสวิรัตินะครับเนี่ย ส่วนวันนี้เนี่ยเป็นอันนี้ผมได้เป็นถาดใบตองเลยนะแต่บางทีเนี่ยเขาทำไม่ทันนะครับก็จะมี เป็น ใบตองมาลอง จานถาดโฟมอีกทีนะครับ นี่ครับซี่โครงหมูครับ40 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยชิ้นละก็ประมาณ10 กว่าบาทนะฮะถ่ายให้ดูในแสงไฟ นะฮะร้านนี้ครับเดินไปเกือบแป๊บหนึ่งก็จะถึง นี่แล้วถึงโค้งที่จะลงแม่น้ำปายนะครับ ลองชิมรสชาติกันครับ สีสันน่ากินนะฮะ รสชาติสุดยอดครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็ทานร้อนๆเลยนะครับที่ถนนคนเดินเมืองปายครับเดินไปสุดนะฮะเลยรถเป็นประชาไปนะครับ